หักเหลี่ยมร้ายซ่อนลายรัก บทที่สิบแปด ควันดำพวยพุ่งเหนือฟากฟ้า ไม่ไกลจากจุดที่เจอว่านสลายพิษ สวี่ลี่นั่งครุ่นคิดขณะบดว่าน โดยใช้ก้อนหินทุบกับแผ่นหินขนาดใหญ่ริมลำธาร ก่อนจะขยำว่านในห่อผ้าแล้วคั้นเอาน้ำสีเขียวขุ่นในกระบอกไม้ไผ่ ร่างสูงใหญ่ของจอมมารราชสำนักยังคงนั่งพิงต้นไม้ใหญ่ มือข้างหนึ่งยันกับพื้นดินไว้ไม่ให้ล้ม อีกมือหนึ่งกำดาบที่ปักคาอยู่กับพื้นแน่นเพื่อพยุงตัว นางหันกลับมาเห็นได้แต่ชักสีหน้าหงุดหงิด เพราะความรังเกียจ แต่นางก็จำใจด้วยสำนึกผิดชอบ เห็นคนใกล้ตายก็มิอาจปล่อยไว้ได้ หากช่วยได้นางก็ต้องช่วย หวังว่าคนสารเลวจะสำนึกบุญคุณพานางกลับไปฉางอันได้แต่นั่นเป็นเพียงเหตุผลหนึ่งเท่านั้น สิ่งสำคัญคือคำขู่ของจอมมารมากกว่า ถ้าอยากตายไวก่อนได้เห็นหน้านายเจ้าก็ทิ้งข้าซะ นึกถึงคำพูดเมื่อครู่ใหญ่ นางก็แทบอยากเทว่านสลายพิษทิ้งเสียแล้ว มาแล้วมาแล้ว ลืมตามากินยาเดี๋ยวนี้เลยเจ้าคนเลว ข้านึกว่าเจ้าจะปล่อยข้าตายซะแล้ว จอมมารลืมตาปรือ เงยหน้าขึ้นมองเห็นดวงหน้ากลมสะท้อนแสงอาทิตย์ ตรงเหนือศีรษะเป็นภาพซ้อนมากกว่าสอง ก็ต้องขยี้ตามองอีกครั้ง ออกยามาให้ข้าเดี๋ยวนี้ เชอะ จะตายอยู่แล้วยังโอหังกล้าสั่ง สวีลี่นั่งยอง ยื่นกระบอกไม้ไผ่ให้ แต่อีกฝ่ายคว้าได้แต่ลม ด้วยแรงที่มีถดถอยหายไปหลายส่วน ดวงหน้ากลมส่ายไปมาด้วยความสมเพช ก่อนจะประคองร่างอีกฝ่าย ให้นั่งหันหลังตรง แล้วจับกระบอกไม้ไผ่จ่อเข้ากับริมฝีปากซีดเซียวนั่น กินเข้าไปค่อยๆกินอย่าให้หกแม้แต่หยดเดียวล่ะ เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าดั้นด้นหาให้เจ้า จนป่านนี้อาหารสักน้อยยังไม่ตกถึงท้องข้าเลย นางบรรจงกรอกยาใส่ปาก อีกฝ่ายกลืนลงคอด้วยสีหน้าฝืดเฟื่อน ดวงตาคมกริบของจอมมารราชสำนัก จับจ้องดวงหน้ากลมใสด้วยความรู้สึกประหลาด แต่แค่เพียงครู่เดียวก็กลับมาแข็งกร้าวตามเดิม ทันทีที่นางช้อนตาขึ้นมอง ข้าไม่รู้ว่ามันดีจริงหรือไม่ หากเจ้าตายก็ไม่ใช่ความผิดของข้าหรอกนะ ข้าไม่มีวันตายที่นี่หรอก เจ้าซาลาเปา ซาลาเปาหรือ เจ้ากล้าเรียกข้าว่าซาลาเปา นางว่าจบก็กระแทกกระบอกไม้ไผ่กับริมฝีปากจอมมาร ด้วยความโมโห จนอีกฝ่ายถึงกับสำรอกออกมา เป็นเจ้า หากไม่ใช่เจ้าจะเป็นใครไปได้เล่า เจ้าตัวกลมหนา หน้าก็กลมเหมือนหมั่นโถ เหมือนซาลาเปา ปากดี ถ้าเช่นนั้นก็ตายซะเจ้าโจรถ่อย นางด่าจนหนำใจ จึงลุกยืนตั้งท่าเดินหนี แต่ก็ต้องชะงักเมื่อถูกตรึงไว้ด้วยมือแข็งแรงของอีกฝ่ายที่กำลังสำลักทั้งไอรุนแรงจนหน้าดำหน้าแดง มืออีกข้างที่กำดาบปล่อยทิ้ง จับช่วงอกพลางหอบหายใจถี่ๆ สวี่ลี่หน้าตื่นทรุดลงนั่งทันที เจ้า นี่เจ้าอย่าใจเสาะรีบตาย ข้าแค่พูดเล่นเท่านั้น เจ้าได้ยินหรือไม่เจ้าโจรถ่อย นางละล่ำละลักเขย่าร่างอีกฝ่ายที่หลับตาพิงต้นไม้นิ่งไป ขอน้ำ น้ำ ขอน้ำให้ข้า นางแนบหูฟังใกล้ริมฝีปากอีกฝ่ายอย่างตั้งใจ พอได้ยินเขาบอกซ้ำสอง ก็กระวีกระวาดรุดไปที่ลำธาร หย่อนกระบอกไม้ไผ่ลงไปในน้ำจนเต็ม แล้วจ้ำเดินมาทรุดลงคุกเข่าข้างอีกฝ่าย เอ้า กินซะ หาไม่แล้วจะอาจสำลักน้ำตาย สาแก่ใจเจ้าแล้วหรือไม่เล่า ซาลาเปา เขาเปรยเสียงเบาหวิว นางย่นจมูกทันทีที่ได้ยินคำประชดประชัน ก็สาแก่ใจอยู่ แต่เผอิญข้าเป็นคนดีซะด้วย จึงปล่อยให้คนไม่มีทางสู้เช่นเจ้าต้องตายไปเป็นภาระต่อยมโลกไม่ได้ ช่างเป็นบุญของข้านัก จอมมารราชสำนักกระตุกยิ้มมุมปาก สีหน้าดีขึ้นหลายส่วนด้วยพิษร้ายและยาสลายกำลังต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงภายใน พละกำลังที่พอหดหายเริ่มฟื้นกลับคืน ดวงตาคมกริบปือมองร่างอ้วนกลมที่กำลังวุ่นวายกับการก่อไฟสุมฟืน เมื่อแสงตะวันเริ่มหดหาย โอ๊ย เจ้ายุงป่า ไม่กัดข้าจะตายแล้วหรือไม่ นางโวยวายพลางปัดเนื้อปัดตัวจากแมลงรบกวน ดวงหน้านวลซีดเต็มไปด้วยคราบเขม่า เจ้าเซียนฉีส่ายหน้าพลันริมฝีปากกระตุกขึ้นโดยไม่รู้ตัว ครู่หนึ่งจึงหลับตาฟังเสียงนางโอดครวญอยู่คนเดียว ก่อไฟเสร็จข้าจะไปหาปลาในลำธาร เจ้าก็พักผ่อนไปเสร็จแล้วข้าจะเรียก นางสั่งราวอีกฝ่ายเป็นเด็กน้อย ก่อนจะลุกเดินฉิวไปทางป่าด้านล่าง เลียบลำธารเดินไปพลางทำเครื่องหมายที่ต้นไม้ไว้พลาง เพราะไม่ใช่ทิศทางที่นางผ่านยามเช้า ทางนั้นเป็นปลายน้ำ หากนางเลียบลำน้ำไปอาจพบหมู่บ้าน หรือสวรรค์เมตตานางอาจได้เจอนายน้อย สองจิตสองใจคิดหนัก เพราะบุรุษเย็นช้าผู้นั้นทำให้นางลังเล เพราะคำพูดของเขาเมื่อครู่ใหญ่ ข้าไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับเจ้าหรอก เชอะ คนผู้นั้นกล้าสัญญา แค่ไม่สังหารนางหมกป่าก็คงเพียงพอแล้ว ทางที่ดีควรรีบไปก่อนที่อีกฝ่ายจะฟื้นกำลัง หาไม่แล้ว เกิดอีกฝ่ายตบัดสัตว์ นางมีแต่จะพ่ายแพ้ต่อเขา เฮ้อ อย่าว่าข้าเลยนะ ที่ข้าทำได้ข้าก็ทำให้เจ้าเสร็จแล้ว หาทางกลับเอาเองก็แล้วกัน หากข้าถึงหมู่บ้านก่อน อย่าหวังว่าข้าจะหวนกลับมาเลย ถึงข้าไม่ทิ้ง เจ้าก็สู้ข้าไม่ได้อยู่ดี พิษชั่วคงทำให้เรี่ยวแรงเจ้าหายไป มันคงเหมาะกับคนเลวเช่นเจ้าแล้ว นางฟาดกิ่งไม้ถากถางไปพลาง บ่นไปพลางแล้วก็ต้องสะดุ้งเมื่อมีเสียงแทรกขึ้นมาใกล้ คิดจะทิ้งข้าจริงสินะ เจ้า เจ้าโจรถ่อย เหตุใด ถ้าเจ้าเห็นคนกำลังจะตายแล้วยังคิดจะทิ้ง เจ้าก็เลวไม่ต่างกับข้าหรอก ข้า ข้าบอกแล้วว่าจะมาหาปลา นางเอ่ยตะกุกตะกัก เมื่อหมุนตัวกลับมาพบจอมมารราชสำนักยืนประชิด ดวงตาคมกริบของเขาจ้องเขม็งจนต้องหลบตาถอยหลังออกห่าง เหตุใดไม่รออยู่ตรงนั้นเล่าเจ้าโจรถ่อย ข้าไม่ไว้ใจเจ้า และอีกอย่างที่เจ้าต้องรู้ ข้าชื่อเจ้าเซียนฉี จำเอาไว้ซาลาเปา เหตุใดข้าต้องจำชื่อโจรถ่อยเช่นเจ้าด้วยล่ะ นางลอยหน้าลอยตาถาม แต่ถอยหนีสองสามก้าวจนห่างจากร่างสูงใหญ่ของอีกฝ่าย หัวใจเต้นแรงจนนางแทบไม่เชื่อตัวเอง นางกลัว ใช่ที่แท้นางกลัวต่างหาก เจ้าเซียนฉีย่างสามขุมเข้าหา เรี่ยวแรงกำลังวังชาหวนคืนกลับ สีหน้าดีขึ้นจากเมื่อครู่ลิบลับ และเขากำลังคุกคามร่างอวบกลมที่ถอยหลังจนเสียงน้ำแตกกระจายเป็นวงกว้าง ร่างเล็กกว่าจมดิ่งลงไปในแอ่ง จากจุดที่ตกลงไปลึกกว่าหกศอก วงน้ำกระจายกว้างเพียงพริบตา ที่จอมมารราชสำนักชะโงกลงไป ร่างอวบกลมก็ทะลึ่งพรวดขึ้นมาด้วยแรงฮึด ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ซาลาเปา เขาได้แต่ตะโกนลั่นทั้งร่างโงนเงน กำลังวังชายังมาไม่เต็มที่ เพียงเห็นนางเข้าตาจน ก็กวาดตาหาสิ่งที่จะช่วยดึงร่างขึ้นมา พันดาบในมือก็ตวัดฉับ เข้าที่เถาวัลย์เส้นยาว จัดแจงลากออกมาในทันใด สวี่ลี่กระเสือกกระสน ตีมือจนน้ำกระจาย แต่จุดที่นางตกลงไปเป็นแอ่งน้ำวน ถึงเพียงเล็กน้อยแต่ก็มีฤทธิ์ดูดร่างอวบกลมลงไปสุดที่จะต้านทาน นางค่อยๆอ่อนแรงจมลง แต่เพียงครู่ร่างทั้งร่างของนางก็ลอยละลิ้วขึ้นตามแรงดึง จากบ่วงเถาวัลย์ของเจ้าเซียนฉี ที่ตวัดรัดข้อมือนางลากขึ้นด้วยแรงทั้งหมดที่มี จนร่างลอยละลิ้วขึ้นมาตกยังริมลำธารแน่นิ่ง เจ้าตายแล้วหรือไม่ซาลาเปา จอมมารราชสำนักก้าวเข้ามายืนค้ำ ชะโงกหน้าถามร่างเปียกชุ่มที่นอนแน่นิ่งไม่ไหวติงย้ำอีกครั้ง หรือตายแล้วถึงนิ่งไปเช่นนี้ นางยังคงแน่นิ่งจนอีกฝ่ายรุดนั่งอังมือกับจมูก แล้วถึงกับหน้านิ่วคิ้วขมวด นางยังมีลมหายใจ ยังไม่ตาย เหตุใดจึงไม่ตอบสนอง นึกได้ไม่รอช้า จอมมารใช้สองมือจับริมฝีปากบนล่างของบ่าวร่างอวบ ให้แยกจากกัน แล้วก้มเป่าลมเข้าไปหมายขยายปอดนาง หลายต่อหลายครั้ง ดวงหน้ากลมเริ่มขึ้นสี ดวงตาปิดสนิทใต้แพรขนตาหนาเริ่มกระพริบ ก่อนจะค่อยๆลืมตา เห็นดวงหน้าคมเข้มลอยเด่น นางจึงร้องลั่น เจ้า เจ้าโจรถ่อย เจ้าเซียนฉีหรือโจรถ่อยของนาง ถอนหายใจเฮือกใหญ่ทรุดนั่งก้นจ้ำเบ้า แต่ดวงหน้าคมกระตุกอีกครั้ง ก่อนจะเผยอรอยยิ้มจางๆ บอกนางด้วยน้ำเสียงแผ่วโหย ต่อไปนี้ชีวิตเจ้าเป็นของข้าแล้วนะซาลาเปา ไม่มีวัน นางเอ่ยเพียงเท่านั้นก็หมดสติไป ความมืดโรยตัวลงทุกขณะ เหล่านกกาโบยบินกลับรัง สองหนุ่มสาวยังคงมองภาพเหล่านั้นด้วยความหดหู่ สภาพรอบบ้านเฉิน โดยเฉพาะส่วนโรงครัว และห้องที่ทั้งสองอาศัยหลับนอนเมื่อคืน เหลือเพียงเศษซากปรักหักพัง แทบไม่เหลือสภาพบ้านของสองผู้เฒ่าใจดี หลิวเสี่ยก้าวออกจากห้องหนึ่ง ที่คาดว่าจะเป็นห้องทอผ้าด้วยสีหน้าสลด ในมือของนางมีบางสิ่ง ถูกไฟไหม้กว่าครึ่ง หยางซุนหยางชะงัก ภาพวาดที่ซีกหนึ่งถูกไฟไหม้ปรากฏแก่สายตาเขาจึงหันมาถามนาง นั่นคือ นี่คือจินเจา นางเอ่ยเสียงแผ่ว ลุกเดินตรงมายื่นเศษผ้าชิ้นแหว่งวิ่นให้ดู แล้วเอ่ยเสียงเครือ ข้าไม่เคยรู้เลย ว่าจินเจางดงามลายนี้เป็นของที่ป้าเหมียนทอส่งสำนักข้า จินเจาเช่นนั้นหรือ ใช่ ทั้งฉางอันมีแต่สำนักข้าที่มีจินเจา มันคือแพรจีนที่มีลายดอกดวงโตสวยงามที่สุด นางเอ่ยสีหน้าสลด หยางซุนหยางรับมาดู แล้วครุ่นคิดถึงมารดา ถึงกับรำพึงออกมาให้ได้ยิน จินเจาของแม่ข้าก็งดงามไม่แพ้ผู้ใด แม่เจ้าก็ทอจินเจาได้ด้วยหรือ นางย้อนถาม ครุ่นคิดถึงช่างทอผ้าที่นำส่ง ถ้าเช่นนั้นแม่เจ้าก็แซ่หยาง เอ ข้าจะรู้จักแม่เจ้าหรือเปล่านะ เจ้าไม่รู้หรอก ฮะ นางขมวดคิ้วพลันจ้อง แต่หยางซุนหยางหลบตาเดินหนี หลิวเสี่ยได้แต่ครุ่นคิดก่อนจะเดินตาม แค่นี้ก็ต้องทำเสียงหงุดหงิดใส่ข้า เจ้าเป็นอะไรของเจ้า หรือว่าข้าพูดสิ่งใดผิด ไม่ใช่กงการของเจ้าอย่าคิดไปเอง หยางซุนหยางตอบเสียงขุ่น ก้มหน้าก้มตารื้อหาสิ่งของที่ถูกไหว้วาน โดยไม่สนใจใยดีอีก หลิวเสี่ยมองตามได้แต่ส่งเสียงจิจะขัดใจ รู้ตัวว่านางแสดงอาการราวกับหญิงสาวถูกขัดใจ จึงตามไปคิดแก้ต่าง แต่พออีกฝ่ายเห็นหน้านางก็เมินหนีไปอีก ทำให้ยิ่งสงสัยเดินตามไม่ลดละ เจ้างอนข้า อดีตขุนนางหนุ่มชักสีหน้า ก่อนจะถอนหายใจยาว หยิบจับพลิกกระดาษปึกหนาที่ไฟยังไม่ไหม้ดูทีละแผ่น ทำทีไม่สนใจ เจ้างอนข้าจริง แค่ข้าถามชื่อแม่เจ้าเหตุใดจึงไม่พอใจ ข้าว่าอะไรเจ้าสักคำหรือยังเล่าคุณชาย ก็เจ้าเดินหนีข้าไม่ตอบคำถาม อีกทั้งไม่สนใจข้าอีก นางลอยหน้าตอบ พอเห็นอีกฝ่ายชักสีหน้าใส่ ก็พลูลมหายใจอึดอัดก่อนเอ่ย ที่ข้าหมายถึงคือ ถ้าหากแม่เจ้าทอผ้างดงามเช่นนั้น สามารถส่งมาขายที่สำนักข้าได้ โดยเฉพาะแพรจีนแพรไหม สำนักข้าต้องการเป็นอย่างมาก แม่ข้าไม่สนใจหรอก นางมิอาจพบปะสุงสิงผู้ใด เหตุใดกันเล่า นางขึ้นเสียงแต่ประกายตาวิบวับ นึกกระหยิ่มในความคิดที่กำลังเสนอ ถ้าเช่นนั้นข้าจะไปหาแม่เจ้าเอง อยากเจรจาเรื่องจินเจาดีหรือไม่ ข้าอยากได้มาไว้ในสำนักมากมาย เพราะป้าเหมียนก็ไม่อยู่แล้ว จะหาผู้ใดทอได้งดงามเช่นนี้อีก ข้าบอกว่าไม่ก็ไม่อย่างไรเล่าคุณชาย เอ๊ะ เจ้าทำไมขึ้นเสียงกับข้า ข้าเปล่า อย่าเกรงใจที่สำนักข้าต้องการผ้าแพรเนื้อดีที่ยังหาผู้มีฝีมือดีทำยากนัก หากแม่เจ้ามีฝีมือหาผู้ใดเปรียบเช่นที่บอก ข้าคิดว่าเจ้าเลิกยุ่งกับแม่ข้าสักที หยางซุนหยางตวาดลั่น คุณชายน้อยได้ฟังถึงกับหน้าถอดสี ถอยห่างด้วยความตะลึงงัน ตลอดเวลาที่พบกัน นางไม่เคยเห็นเจ้าคนจรบ้าบอออกฤทธิ์เดชเช่นนี้มาก่อน นางแค่หวังดี อยากให้เขามีความสุข เป็นมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ ขอโทษ เอาไว้ข้าจะลองถามแม่ข้าให้ หยางซุนหยางตัดบทสีหน้ายุ่งยาก ก่อนจะหมุนตัวเดินไปอีกทาง หลิวเสี่ยเพ่งมองแผ่นหลังบึกบึนภายใต้เสื้อผ้าขมุกขมอม ด้วยความรู้สึกไม่เข้าใจในท่าทีของเขา นางดูออกว่าจินเจาของเฉินอี้หมิ่น งดงามถึงเพียงนี้ แต่หยางซุนหยางบอกว่ามารดาของเขาทอได้งดงามมากกว่า เท่านี้ก็เร่งความกระสันอยากเห็นสินค้าชิ้นงาม ตามประสาพ่อค้า แต่เหตุใดอีกฝ่ายกลับละทิ้งโอกาส หรือเขาลืมไปว่านางคือว่าที่เจ้าสำนักการค้าที่ใหญ่ที่สุดในฉางอัน มานี่สิอาเสี่ย หลิวเสี่ยตื่นจากภวังค์ทันทีที่อีกฝ่ายกวักมือเรียก สีหน้าขัดใจเมื่อครู่หายเป็นปลิดทิ้ง เมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ในมืออดีตขุนนางหนุ่ม นี่คือ คือของที่เราตามหา หยางซุนหยางยื่นม้วนไม้ไผ่เก่าฝุ่นเขรอะส่งให้ ก่อนจะหยิบชิ้นต่อไปเอามาปัดฝุ่นเบาๆ ส่วนนี่คงจะเป็นจดหมายที่เขาอยากให้เราส่งให้ท่านแม่ทัพ คัมภีร์นี้ข้าอ่านไม่รู้เรื่องหรอก เจ้าเอาไปเถอะ นางพลิกเปิดไปเปิดมาส่งคืนก่อนจะเดินไปอีกทาง หยางซุนหยางรับมาพลางชั่งใจครู่ใหญ่ จึงเก็บใส่อกเสื้อเก็บมิดชิด สักวันเขาจะสอนนางให้เป็นยุทธ จะได้ดูแลตัวเองได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ แต่ที่หนักใจคือเจ้าของดาบมอบให้เขากับหลิวเสี่ยเพื่อสิ่งใด ไอ้หยาง ข้าเจออะไรบางอย่าง นางตะโกนเรียก น้ำเสียงตื่นเต้นของคุณชายจำเป็น ทำให้เขาต้องรีบรุดตามไป พลันก็ต้องชะงัก เมื่อสิ่งที่อยู่ในมือเล็งมาทางเขา รีบหลบวูบก่อนร้องบอก อย่าเล่นบ้าๆ เจ้ารู้หรือไม่ว่าลูกศรนั่นมีสิ่งใดอยู่ด้านใน ข้างในหรือ ใช่น่ะสิ นางลดคันธนูลง แต่กลับหยิบลูกศรมาจับเขย่าเบาๆ แล้วก็ถึงกับตาโต เพราะรู้สึกถึงสิ่งที่อยู่ภายใน มันไม่ได้ตันอย่างที่เคยใช้ เหตุใดด้านในจึงกลวง นี่อย่างไรเล่า ลูกศรแบบที่เจ้าโดน ด้านในถูกทำขึ้นไว้ใส่ยาพิษน้ำมันเปอร์เซีย ผู้ใดโดนศรชนิดนี้ โดยเฉพาะเหล่าทหาร หากไม่โดนจุดสำคัญ แต่ทันทีที่โดนมันปักเข้าที่จุดใดจุดหนึ่งในร่างกาย พิษน้ำมันจะซึมเข้าร่างกายหากไม่ตายคงอยู่นานนับปี แล้วพวกมันทำเพื่อสิ่งใด เจ้าก็รู้ว่าฮ่องเต้ไม่เน้นเป็นฝ่ายรับอีกต่อไป ทรงรุกพวกนอกด่านมากขึ้น หากพวกนั้นไม่ทำเช่นนี้ วันใดวันหนึ่งเหล่าทหารต้าฮั่นมีกำลังกล้าแกร่งขึ้น พวกมันอาจจะต้องพ่ายแพ้ แสดงว่าเฉินหมิงคือคนที่รับจ้างทำลูกธนูที่พวกนอกด่านหรือ อาจเป็นเช่นนั้น และคนกลางที่ไปขายให้พวกนั้นก็คือพี่ชีเยี่ยของเจ้า หลิวเสียลอบค้อนก่อนเอ่ย เขาไม่ใช่พี่ชีเยี่ยของข้า เจ้าระวังปากด้วย ขอรับคุณชาย อดีตขุนนางหนุ่มกระตุกยิ้มล้อ เห็นนางเม้มปากขัดใจก็ยิ่งนึกเอ็นดู คงเพราะเหตุนี้ทำให้เฉินหมิงต้องตาย พี่ชีเยี่ยต้องการฆ่าปิดปากพวกทำอาวุธเถื่อน ไม่ให้สาวมาถึงตัวเขา เพราะท่านแม่ทัพปราบหลวนตี้แพ้พ่าย คงได้เบาะแสแล้วเป็นแน่ กว่าจะออกจากบ้านเฒ่าเฉิน ที่กลายเป็นเพียงเถ้าถ่าน ก็ล่วงเลยเข้ายามอิ๋ว ทั้งสองพรางตัวลัดเลาะไปตามลำน้ำ โดยมิพักและเสี่ยงต่อสัตว์ป่านานาชนิด หยางซุนหยางใช้ความระมัดระวังกว่าเดิม แต่ก็เบาใจเพราะแม่นางน้อยในคราบบุรุษ สามารถสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกันได้ โดยไม่กลัวเกรงสิ่งใด หากเป็นเช่นนี้ตลอดไปนับว่าคงดี แต่กว่าที่ทั้งสองจะเข้าสู่เขตประตูเมืองฉางอัน ก็กินเวลากว่าค่อนรุ่ง ประตูเมืองยังไม่เปิดจึงได้แต่รีรออยู่รวมกับคนกลุ่มหนึ่ง หลิวเสียกระวนกระวาย เพราะอีกไม่นานจะได้กลับบ้าน แต่นางจะต้องผ่านด่านท่านย่าที่ต้องถามหาว่าสวีลี่อยู่แห่งหนใด ซึ่งนางไม่สามารถให้คำตอบได้ จ้าวเซียนฉีแบกสวีลี่ลัดเลาะมาตามลำน้ำด้วยความทุลักทุเล นางทั้งอวบ หนำซ้ำยังทิ้งน้ำหนักตัวมากจนเขาก้าวขาแทบไม่ออก แม้คิดจะละทิ้งนางไว้กลางทาง แต่ก็ไม่อาจทำได้ เพราะสถานะบุรุษค้ำคอ เขาไม่เคยเป็นเช่นนี้จริงๆ รู้ถึงไหนอายถึงนั่น กว่าสองชั่วยามจึงผ่านพ้นแนวป่าไผ่ โชคยังดีที่ทำเครื่องหมายไว้ ทำให้ไม่หลงทางไปเสียก่อนมืดค่ำ จอมมารราชสำนักขมวดคิ้วมุ่น กระชับแขนรัดร่างอวบด้านหลังที่ขยับตัวเบาๆ ก่อนจะโดนกำปั้นทุบเต็มแผ่นหลังจนต้องตวาด อยู่นิ่งๆ ปล่อยข้านะ เจ้าแบกข้ามาเช่นนี้ช่างน่าเกลียด นางโวยวายแล้วขืนตัวออกห่าง หรือจะให้ข้าอุ้มเจ้าแบบเจ้าสาวกันเล่า ข้ายังไม่แข็งแรงดี มีหรือจะมีปัญญาอุ้มซาลาเปาตัวหนักเช่นเจ้า เจ้าเซียนฉีว่าจบก็วางร่างอวบอัดลง สวี่ลี่ฟังแล้วยิ่งขืนตัวเองออกห่าง ถึงนึกถึงถ้อยคำแต่ละคำของโจรถ่อย นางยิ่งอึดอัดขัดใจ แต่เพราะอีกฝ่ายช่วยนางจากการจมน้ำจึงได้แต่อ้ำอึ้ง ถ้าเช่นนั้นเมื่อออกจากราวป่านี้ไป เจ้ากับข้าก็หมดสิ้นพันธสัญญาต่อกัน นางเอ่ยเสียงกร้าว แต่ข้าช่วยเจ้านะอย่าลืมสิซาลาเปา ข้าก็ช่วยเจ้าเช่นกันอย่าลืมสิโจรถ่อย นางเอ่ยจบก็สะบัดหน้าเดินหนีนำไป แต่แล้วก็ต้องชะงัก เมื่อพบบุรุษร่างกำยำหลายคนวิ่งกรูกันเข้ามา พร้อมอาวุธครบมือ นางถึงกับถอยหลังกรูดจนชนเข้ากับเจ้าเซียนฉีที่รับร่างนางไว้ก่อนจะดันร่างอวบให้หันไปด้านหลัง แล้วออกคำสั่ง แต่งเนื้อแต่งตัวเจ้าเสียให้เรียบร้อย มิเช่นนั้นสายตาบุรุษเหล่านั้นอาจจะบอดเพราะซาลาเปาอวบอิ่มของเจ้า นางก้มมองเนื้อตัวแล้วพันหน้าถอดสี เพราะเสื้อคอลึกหลุดลุ่ยจนเห็นเสื้อทับชั้นใน เจ้า นี่เจ้าแอบดูข้าหรือ ข้าเหรอ จะดูเจ้า โดนอีกฝ่ายย้อนนางก็หน้ามุ่ยเอ่ยพึมพำ ฝากไว้ก่อนเถอะโจรถ่อย อีกฝ่ายไม่ตอบ เพียงปลายตามองด้วยความรำคาญ แล้วหันกลับไปหาบุรุษที่ยืนประจันหน้า ก่อนที่ทั้งสี่จะคุกเข่าคำนับ แล้วหนึ่งในสี่อาสาออกหน้า ซื่อจือ ท่านปลอดภัยดีหรือไม่ ข้าปลอดภัยดี ซื่อจือเหรอ สวีลี่อุทานมือทาบอก โจรถ่อยฆ่าคนเป็นผักปลาเช่นเจ้า เป็นขุนนางราชสำนักหรือ เชื่อเจ้าข้าก็ออกลูกเป็นลิงแล้ว นางหัวเราะเสียงดังไม่เก็บงำ แต่สีหน้าเริ่มแปรเปลี่ยน และค่อยๆเงียบลงไปในที่สุด เมื่ออีกฝ่ายที่โดนกล่าวหาชักสีหน้าตึงเปรี้ยใส่ หรือว่าเป็นเรื่องจริง นางเอ่ยถามอีกครั้ง ครานี้เจ้าเซียนฉีพยักหน้า แต่หนึ่งในสี่ที่มาใหม่ก้าวออกมา หน้าตาขึงขังตวาดสวีลี่แทนผู้เป็นนาย เจ้ามีตาหามีแววไม่ เจ้าซือจือเป็นสหายขององค์รัชทายาทหลิวลี่จู พูดจาเช่นนี้อยากหัวกุดเจ็ดชั่วโคตรใช่หรือไม่ แน่นอนว่าข้าไม่อยาก นางโบกมือปฏิเสธปากคอสั่น แต่พอนึกถึงคำท้ายของอีกฝ่าย ความขึงเครียดก็เขม็งเกลียวจนเผลอโพล่งออกไป ข้า ข้าหาได้ตั้งใจไม่ ขอได้โปรดอภัย เช่นนั้นก็คุกเข่าเจ้าสีนางอัปลักษณ์ นายทหารคนเดิมกล่าวเสียงแข็ง ก้มหน้าเจ้าแนบพื้นคำนับขอขมาด้วย อย่าได้คิดเผยอเทียบชั้นนายท่าน หนอย สวีลี่เม้มปากแน่นไม่อยากยอม แต่เห็นหน้าตาเฉยชาทั้งเมินมองไปทางอื่นของโจรถ่อย นางก็ยิ่งขุ่นเคือง จากที่ไม่คิดตอแย ก็กลับยืนจังก้าตามประสาคนไม่ยอมคน เจ้าว่าข้าเป็นหญิงอัปลักษณ์เช่นนี้ ถือว่าไม่ไว้หน้าข้าที่ช่วยชีวิตนายเจ้า เช่นนั้นก็ดีแล้ว เราแยกกันตรงนี้ บุญคุณของข้ากับเจ้าถือว่าจบกันนะซือจือ นางปลายตามองร่างสูงใหญ่ของจอมมารราชสำนัก ก่อนจะค้อนขวับวงใหญ่ให้ แล้วหมุนตัวเดินหันหลังออกไป ใจเต้นแรงราวกลองที่ถูกตีระรัวในงานรื่นเริง แต่นางจะทำท่าตื่นกลัวไม่ได้ แต่ยังไม่ทันก้าวห่างกี่มากน้อย ก็ต้องชะงัก เมื่อคนที่เก็บเสียงเงียบมานานโพล่งตามหลัง พลันนางถึงกับหน้าถอดสีเมื่อได้ยินคำสั่งจากอีกฝ่าย เอาตัวกลับไป ไม่นะ สวีลี่ร้องลั่น ข้าบอกแล้วว่าช่วยเจ้าแล้วต่างคนต่างไป รับรองข้าไม่แพร่งพรายให้ผู้ใดรู้จริงๆนายท่าน ข้าสั่งพวกเจ้าเหตุใดนิ่งเฉย แต่ว่าซือจือ ทั้งสี่โพล่งขึ้นพร้อมกัน แล้วต้องกลับลำเมื่อเห็นแววตาลุกโชนราวเปลวเพลิงของผู้เป็นนาย คิดขัดใจข้าหรืออย่างไรพวกเจ้า ขอรับ ทั้งหมดจำต้องรับคำสีหน้ายุ่งยาก แล้วกรูกันเข้าล้อมวง ไม่ ไม่นะ อย่าจับข้า สวีลี่หันลีหันขวาง หน้าขาวอวบแดงก่ำเหมือนจะร้องไห้ จ้าวเซียนฉีกระตุกยิ้มมุมปาก มองร่างอวบอัดหันหลังวิ่งหนีไม่คิดชีวิต แต่นางไปไม่รอด เพียงค้อยหลังไม่กี่ก้าว ก็ถูกหิ้วปีกเท้าไม่แตะถึงพื้น โดยสองชายฉกรรจ์กล้ามล่ำ สุดที่จะดิ้นรนขัดขืน สวีลี่ถึงกับหน้าถอดสี แล้วยังคำสั่งเฉียบขาดเมื่อครู่นั้นด้วย จะพาข้าไปไหนปล่อยข้า นางตะคอก สายตาเกรี้ยวกราดมุ่งตรงมายังจอมมารราชสำนัก ก่อนจะสาดคำพูดใส่ เจ้าไม่รักษาคำพูด คนตบัดสัตว์เยี่ยงเจ้า คิดจะฆ่าข้าใช่หรือไม่ หุบปากเจ้า ข้าไม่ยอม ไม่จำเป็นต้องยอม สวีลี่งันไปเมื่อถูกตวาด โดยไม่ปล่อยให้นางอุทธรณ์ ร่างสูงใหญ่ก้าวขึ้นรถม้าที่เหล่าทหารเตรียมมาคอยท่า ครู่ใหญ่จึงให้สัญญาณ ก่อนที่ร่างอวบอัดจะถูกโยนเข้ามา เพียงม่านกั้นประตูปิดลงก็พอดีกับที่สวีลี่กลิ้งลงนอนแทบเท้าเจ้าเซียนฉี โอ๊ย นี่เอาจริงเอาจังกับการจับข้าขนาดนี้เชียวหรือ กระดูกข้าแทบแหลกแล้วนะ นางโอดครวญกุมหัวไหล่สีหน้าเหยเก แต่พอเห็นเครื่องแต่งกายเดิมของจอมมารถูกผลัดเปลี่ยนไปกลายเป็นผ้าต่วนไหมราคาแพงลิ่ว สีฟ้าอ่อน บริเวณเอวห้อยเพ่ยโส่ว แถบสีฟ้าถักด้วยไหมสามสี ฟ้าขาวแดงยาวกว่าหนึ่งจั้ง นางถึงกับหมอบก้มหน้ากับพื้น เงยหน้าขึ้นมา หรือเจ้ากลัวข้าจึงตัวสั่นเช่นนั้น เขาเอ่ย มองมือสั่นเทาของนาง แล้วดวงตาทั้งสองก็สบกันโดยไม่รู้ตัว ฝ่ายหนึ่งเต็มไปด้วยรอยยิ้มหยัน แต่อีกฝ่ายเต็มไปด้วยน้ำตา ข้าผิดไปแล้ว หากจะฆ่าก็ฆ่าข้าเสียตั้งแต่ตอนนี้เถอะ นางละล่ำละลักหลบตา แต่ไม่สามารถเบี่ยงหน้าหลบอีกฝ่ายได้ เพราะเรียวนิ้วแข็งแรงของเขากำลังเชยคางนาง มองหน้าข้าให้ชัดๆ ข้าดุร้ายมากจนเจ้ากลัวขนาดนี้เชียวหรือ ท่านโหดเหี้ยม บังคับทุกคนจนจนตรอก แม่เฒ่าพ่อเฒ่าข้าก็กระโดดน้ำตาย นายข้าก็พัดไปเป็นตายร้ายดีอย่างไรไม่รู้ ท่านใจร้ายทำลายทุกคน เช่นนั้นเหรอ จ้าวเซียนฉีกระตุกยิ้มมุมปาก ก่อนเอ่ยเสียงเย็นเยียบ เช่นนั้นเจ้าก็เป็นกำพร้าน่าสงสารแล้วสินะ ใช่ เพราะท่านคนเดียว อยากฆ่าข้านักก็ทำเลย ข้าจะได้เตรียมตัว เจ้าได้เตรียมทั้งตัวทั้งใจแน่ ขุนนางหนุ่มพูดจบก็สะบัดชายเสื้อคลุมตัวยาว ลุกขึ้นแง้มม่านชะโงกออกไป สั่งการคนขับรถม้า กลับจวน ขอรับ ไม่นะ นางลืมกลัวร้องโวยวายลั่น ข้าไม่ไป แต่เจ้าต้องไป เหตุใดต้องไป นางสวนกลับพลันเปิดม่านประตูจะวิ่งลงไป แต่กลับต้องหันมาตามแรงดึง จนสะดุดชายกระโปรงตัวเองทรุดลง แต่อีกฝ่ายกลับกระชากร่างนางไว้จนล้มลงไปบนตักของเขา สวี่ลี่กัดริมฝีปากจนห้อเลือด น้ำตาปริ่มเป็นสายแทบกรีดร้องด้วยความอัดอั้น เมื่อสองมือแข็งแรงรั้งเอวนางแน่น สีหน้าจอมมารยะเยือกลงกว่าเมื่อครู่ โดยเฉพาะสายตาที่แฝงความนัยที่หยั่งไม่ถึง ทำให้สวี่ลี่ถึงกับขนลุกเกรียว หากไม่ไป เจ้าก็แค่ตาย หากเป็นเช่นนั้นก็ฆ่าข้า อย่าให้ข้าหลุดรอดกลับมาฆ่าเจ้า นางว่าพลางหลับตา เม้มริมฝีปากแน่น แต่ต้องนิ่วหน้าด้วยความเจ็บ เมื่อหัวไหล่อวบอัดถูกบีบอย่างแรง ด้วยฝ่ามือแข็งแรงของอีกฝ่าย อย่าหวังว่าจะทำเช่นนั้นได้ เจ้าต้องไปกับข้า เป็นตัวประกันให้ข้า ฮะ ให้ข้าเป็นตัวประกัน ข้าหามิได้มีประโยชน์ต่อเจ้า จะเป็นตัวประกันให้เจ้าได้อย่างไร เหตุใดมิได้เล่า หากข่าวแพร่งพรายออกไปว่าเจ้าอยู่กับข้า ไม่แน่ว่าสองคนที่มันโดดน้ำไปกับเจ้า อาจย้อนมาหาเจ้า แล้วทั้งสองเฒ่านั่นอีก หากมันรอดก็คงต้องออกตามหาเจ้าเช่นกัน ข้าไม่ใช่คนสลักสำคัญ ถึงรอดตายพวกเขาก็ไม่อาจกลับมา ก็ดี เช่นนั้นก็เจ้าก็ตายตกอยู่แต่จวนข้าก็แล้วกันซาลาเปา เจ้าเจ้าเล่ห์นัก หยุดรถม้าเดี๋ยวนี้นะ คิดหรือว่าจะรอดพ้น จ้าวเซียนฉีส่งเสียงเย็นเยียบอีกครั้ง หยุดให้เจ้ากระโดดลงไปกลายเป็นซาลาเปาไส้แตกนะสิ เจ้า เจ้าบ้า เจ้าว่าข้า อย่าหวังไปเลยเด็กน้อย จอมมารราชสำนักกระตุกยิ้ม แต่สีหน้ากลับเรียบเฉยราวไม่รู้สึกสิ่งใด เรื่องหนักใจยังรอเขาอยู่ แต่เขาจะทำใจยอมรับผลที่ตามมา โปรดติดตามหักเหลี่ยมร้ายซ่อนลายรักได้ใหม่ในบทต่อไปนะคะ หากชื่นชอบรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ